วันนี้เราจะมาถ่ายรูปรถบัสกันนะครับ ที่เดิม อี พี สองนะครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ผมไนท์โอเคซิ่งครับ แล้วก็อยู่กับทีมงานตากล้องพระประแดงครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับผม
ชื่อแชมป์ครับผม
นี่ฮะ
ทรงมหอบ
มอบ
ห้าแม่งเฮียไอ้โน่
มอบเฉยเลยวันนี้เราจะมาถ่ายรูปรถบัสกันนะครับ ที่ไหนครับผม
ที่เดิมครับลงทำ
ที่เดิม อี พี สองนะครับ วันนี้มีแบบสาวๆนะครับผมนะ
โอ้
<laughs> ก็เดี๋ยวเราตัดไปชมกันเลยนะว่าวันนี้จะเป็นไงบ้างนะฮะ นี่ก็มานั่งรอนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ ทางนี้รถน้อยแต่ตรงนู้นรถโคตรเยอะนะ เราก็มาดักตรงนี้
ทรงจุกครับ
ตัวบันเทิงมาแล้ว
A few moments later.
มาครับเตรียมตัวแล้วฮะ
นี่ครับตอนนี้ มาแล้วนะครับผม
มาแล้วนะฮะ ขบวนตามที่เราต้องการนะครับผม มาขบวนเลย ตัวสาวตัวนั้นปะวะ อ่ารถติดยาวเลย ขบวนสี่นะครับ รถติดนะครับ อ๋อ
A few moments later.
เอาละครับมาแล้วครับขบวนที่สองนะครับ จากถ่ายขบวนเสร็จนะครับ เตรียมพร้อมกลับบ้าน เป็นอะไรต้องชูนิ้วโป้งไม่เข้าใจกับชีวิตจริงๆเลยไอ้สองนิ้วเหมือนกันเนี่ย นะครับปิดขบวนแล้วครับวันนี้ไว้เจอกันใหม่
ฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยครับแต่ไว้เจอกันใหม่ไม่รู้ อี พี ไหนนะมันไปเรื่อยนะฮะนะ นะไปแค่นี้ก่อนนะ
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we'll never say never. Sitting in the sandpit, life is a short trip. The music's for the sad.